มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เมียน้อย แบบนี้ไหวไหมคะ ตั้งแต่เป็นพิธีกรรายการสามแซบก็ได้เห็นพัฒนาการความแซบตามชื่อของรายการแอฟทักษอรมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียกว่าแม่เองสู้ยอมทำทุกอย่างเหมือนกัน ทั้งเปลี่ยนลุคการแต่งตัว และก็ได้เห็นมุมที่ไม่เคยเห็นแอฟทำมาก่อนในรายการค่ะ อย่างล่าสุดที่ได้เห็นแอฟทักษอรมา cover เพลงดังอย่างรักควรมี2คน งานนี้นะคะแม่แอฟเองขอพลิกบทบาทจากนางเอกสาวแสนเรียบร้อย มารับบทเป็นภรรยาน้อยสุดแซ่บที่ต้องมาปะทะกับนางเอกรุ่นน้องอย่างแยมมะธิรานะคะ ที่มารับบทเป็นภรรยาหลวง และได้พระเอกสุดหล่ออย่างริว วชิรวิทย์ที่มารับบทผู้ชายที่ทุกคนอยากจะได้ค่ะ แค่เห็นตัวอย่างก็แซ่บแล้วนะคะ แฟนๆ ตั้งตารอชมได้เลยว่าฉากนี้นะคะ แม่แอฟจะเล่นสุดแค่ไหน แค่ตัวอย่างไม่กี่วินาทีก็ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่ เช่น แม่ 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 น่ารักที่สุด แม่แอฟ แรง โอ้ย แม่แอฟ โอ้ย แม่แอฟ ชอบ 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 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ